ดูดิมันหนีกูอย่างเดียวเลยอะ ไม่กล้าตบตากู กูจะตายโอ้อาตัวโอ้โหอาตัว โอ้อาตัวอย่างงี้เนาะไปเล่นกับพ่อมึงนะไอ้เหี้ยไปเล่นกับพ่อมึงนะโอ้ตามตกกูได้ แต่มันหยามกู มันยิงตบกูไอ้เหี้ยแก่นี่มันยิงตบกู ไอ้เหี้ยแก่ตัวกูไอ้สัส โอ้ดูไม่ได้ตัวกูอย่างเดียวเลยโอ้โห โอ้โห โอ้ไอ้เหี้ยแก่นี่ไม่อยากชนะกูจัดเลยมึงเนี่ย เฮ้ยมึงดูมันดิอ่ะตัวกูอย่างเดียวมึงจับฮะฮะ ฮะ มึงจับกูตัวมึง มึงจะเอาอะไรกู มึงเอาไหม เหี้ย กูแตกเลยแม่
เอาวะ <laughs> ดูก่อนเช็คก่อนมันถูกต้องก็ โอเคเรามาหนึ่งกับศรรามนะคนดูนะ let's go มันเล่นผมด้วยครับมันเล่นผมด้วยเอาดิมันเล่นผมด้วยเอาจัดเอาจัด เล่นกูด้วยครับผมมันเล่นกูด้วยครับ เอาจัดครับผมมันเล่นกูด้วยครับผม <laughs> มันเล่นกูด้วย มันเล่นกูด้วยครับผมเดี๋ยวผมจะเกรียนมันให้สุดๆไปเลยนะเอาดู โอ้โหเน็ตผมมันทุเรศแล้วเนี่ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราลองดู <laughs> มันเข้ามาจริงๆอ่ะเย็กเปียกงานเข้ากูแล้ว มันเข้ามาจริงว่ะรอบเนี้ย มันเข้ามาจริง <laughs> เน็ตผมไม่ค่อยดีนะถ้าเรียกกาขออภัยด้วย อันไหน เฮ้ยมันก็ตึงอยู่นะ เฮ้ย
มาดิมันไหวกับกูไม่ได้เฮียได้ดูดิ เฮ้ย เว้ยแม่งมาเป็นเฮียอะไรเนี่ย
อุ้ย อุ้ยอุ้ยหัวลั่น แม่งร้อนแล้วไอ้เหี้ย แต่มันก็ตึงอยู่นะ โทษนะ มันรีบมันรีบ มันรีบเหรอ มันรีบเหรอ โอ้ ไอ้วอมเหรอสัตว์ อุ้ย <laughs> มึงโดน มึงโดนแน่ อุ้ยโอ้โหไอ้วอมมัน อ้าวมันตีเหรอ <laughs> วิ่ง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 ไอ้สัตว์วิ่ง
กูจะตายโออาตัวโอ้โหอาตัว โอ้อาตัวอย่างงี้เนาะไปเล่นกับพ่อมึงนะไอ้เหี้ย ไปเล่นกับพ่อมึงนะโอ้ตามตกกูด้วยได้
หัวโยก ไม่เล่นมันก็เล่นได้อยู่นะว่าธรรมดาที่ไหนอ่ะเออเอาเรื่องอยู่นะผมว่ามันก็ไม่ธรรมดานะ ตอนน้องห่วง ตัวยิงตัวแตกเมื่อกี้ โหมันยืนรอเลยวะ มันหลบยับยับเลยอ่ะโอ้ย มันหลบยับยับเลยอ่ะ มันหลบยับยับเลยอ่ะไม่ไหวกับมึงแล้วนะ โอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ย ผมกดตั้งไม่ติดอ่ะไอ้เหี้ย กดตั้งไม่ติด กูไล่นะเว้ยเดี๋ยวผมจะเกมให้สุดเลยตอนเนี้ยมันแอคแล้วมั้งป่านเนี้ยผมว่าต้องแอคแน่ๆอะ โอ้ย หุย ไอสัตว์โคตรเอา
มาดิ ลุงไหวเปล่าลุงกูถามแค่นี้แหละลุง เอ้ยดูดิลำปางยังเล่นลูกตองเล่นอัดตัวอย่างเดียวเลยดูดิ
โหโคตรแอคไอ้เหี้ยโคตรแอคเลย อันนี้ไม่ได้เตรียมไม่ได้อะไรนะไม่ได้บอมมาด้วยผมลงมาเล่นเลยผมเพิ่งตื่นด้วย <laughs> อย่างฮาเลยแต่ <laughs> มึงตายมึงตายมึงตายกลัวเลยมึงตายแน่ reload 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 เรามาเพื่อเกียร์โดยเฉพาะนะฮะ เราไม่ได้มาเอาแชมป์นะครับผม กลัวมึงโดนแน่กูบอกเลย มันถอยยับยับเลย มันถอยยับยับเลย โอ๊ย ไอ้สัตว์แม่ง กวนตีนเหรอ ฮะกวนตีนเหรอ กวนตีนเหรอ กวนตีนเหรอ ฮะกวนตีนเหรอ กวนตีนเหรอ กวนตีนเหรอ
มาได้ลงมาได้ลงลงมาได้อ้าวเฮ้ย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  กูจะตาย ไอ้แค่ตัวกูไอ้สัตว์ โอ้ดูไม่ได้ตัวกูอย่างเดียวเลยโอ้โห โอ้โห โอ้ไอ้แก่นี่ไม่อยากชนะกูจัดเลยมึงเนี่ย เฮ้ยมึงดูมันดิอ่ะตัวกูอย่างเดียวมึงจะฮะฮะ ฮะมึงจะกูตัวมึงจะเอาอะไรกู มึงเอาไหม เฮีย กูแตกเลยแม่งหน่อยยัดแม่โอ้
กูเหรอคนตีนกูเหรอฮะ ฮะ มึงเจอกูมึงเจอกู มึงตีนกูเหรอ เอาอยู่นี่อยู่นี่
ตาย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 
เอาหัว ไอ้แก มึงตบตากู
เฮ้ยมันก็น่ากลัวอยู่นะคนดูมันก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะ มันก็ไวเหมือนกันนะ ธรรมดาที่ไหนอ่ะศรรามอ่ะ ไม่ได้หรอวะ นี่เห็นละ มึงอะไรเรา อะไรเรา มึงตายโง่เองอะตายโง่เองเอาไปอะ มึงตายแล้ว
อ้าวเสนียดติดหน้ากูเห็นละของทอง
เขาหัวหน้าเขาหัวหน้า ดูดิไอ้แก่มันจริงจังจัดเลยอะจริงจังเกมเมอร์ โอ้โหกูแตกไอ้เหี้ย เต้นด้วยไอ้เหี้ยแอคอีกอะ
ไม่หรอวะ ศรรามน้อย โอ้โห ศรรามจ๋า reload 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 โอ้ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยตีริมอะไรเนี่ยเฮ้ยมึงมาใครวะ มึงจ้าตัวกูหาโคตรแม่มึงเหรอฮะ ฮะ มึงจ้าตัวกูหาโคตรแม่มึงเหรอ สัตว์พ่อแม่ไม่สั่งไม่สอนไอ้เหี้ยเนี่ยเอาสักทีดีไหมวะ ดูกูว่าช้อนแม่งหรอก เอ้ย
ผมกะจะงัดขึ้นแล้วแม่งโดนขาเฉยเลย ขาไม่หลุดเลยสัตว์ แล้วเราจะปิดท้ายด้วยดีเสิร์ตอะไรคนดู เฮ้ยมันไปไหนวะ เฮ้ยมันไปไหนวะ
First blood.
แตก แตกครับ เดี๋ยวมาดูปฏิกิริยาของศรรามกันนะครับ
ไอ้เหี้ยนี่โป
เอาจริงให้เด็กมันดูหน่อยพี่ชาย ศรรามเท่ากับราชาฟรีไฟโน่หนึ่ง
กลัวจริงแล้วมันโป ใช่ครับ เอ้ยกูสู้โปไม่ได้ ล็อกหัว โปล็อกหัว มึงจะโปหาแม่มึงเหรอ
ร้องโปอะครับ
ไอ้เหี้ยโปไปเล่นกับแม่มึงนะไปเล่นกับแม่มึงสองตัว
อุ้ย
เล่นอย่างงี้เฮีย
อุ้ย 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 อุ้ย
โปครับมันโป
กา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 
โอ้ย
กากอไก่สระอากอไก่ไมยมกไมย
โอเคครับผมเป็นไงบ้างนะครับผมคลิป1-1กับศรรามที่ทุกคนขอมานะครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ผมด้วยนะครับผมกดติดตามผมด้วยนะฮะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใน live stream นะครับผมนะก็ถ้าอยากให้มีอีกก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับผมนะ โชคดี see you again.